สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ พ.ศ. 2567 ค่ะ ก็เป็นปีมังกรนะคะ เอ๊ะหรือว่าปีไทยเป็นปีอะไรไม่แน่ใจจำได้แต่ปีจีนนะพอดีว่าเพิ่งผ่านตรุษจีนกันมาเมื่อเร็วนี้เองนะคะ ก็ถือว่าผ่านพ้นปีใหม่ทั้งปีใหม่แบบสากลนะคะ แล้วก็ปีใหม่ของจีนเรียบร้อยละ แล้วก็เดี๋ยวถ้าวันสงกรานต์นี้นะคะ 13 เมษายนนี้ก็จะเป็นผ่านพ้นปีใหม่ของไทยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีความตั้งใจดีนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะได้มา ช่วยนะคะทำความสะอาด แล้วก็สวดมนต์ปฏิบัติธรรมถือศีล5นะคะ ซึ่งปกติก็พยายามรักษาศีล5ให้บริสุทธิ์ให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะแบบรักษาศีล8ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ ก็ไปไปมามานะคะ เนื่องจากว่ารักษาตัวอยู่ค่ะ ก็มี ปัญหาในเรื่องของสุขภาพภูมิแพ้ ใดๆนะคะ แล้วก็ต้องเคลียร์ ภารกิจ ต่างๆมากมาย แล้วก็ได้ศึกษาหาความรู้ทางศาสตร์ของการ รักษาดูแลสุขภาพเชียงใหม่ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะ เป็นอะไรเนี่ย เวลาที่ไปพบแพทย์เนี่ย ก็จะต้องวินิจฉัยก่อนถูกไหมคะ สมมติเรามีความผิดปกติ ก็จะต้องได้รับการตรวจการวินิจฉัยว่า สาเหตุที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยของโรคนั้นนะคืออะไรนะคะ แล้วค่อยมาทำการรักษากันให้ตรงจุดตรงโรค แล้วก็ต้องการรักษานั้นนะก็จะต้องเหมาะกับ ช่วงวัยอายุเพศใดๆด้วย เพราะว่าสภาพร่างกายแต่ละช่วงวัยนั้นต่างกัน แล้วก็เรื่องเพศสภาพเนี่ยก็จะมีผลต่อการ รักษาแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย เพราะระบบร่างกายแล้วก็ฮอร์โมนมันต่างกัน ดังนั้นการดูแลรักษาก็จะต้องแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ้ย ใครบอกว่าอะไรดีก็แห่ไปทำเหมือนกันหมด อย่างเงี้ย แล้วแบบไปทำตามเขาโดยที่ไม่ศึกษา <coughs> เนี่ยค่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่นะคะ ยังมีอาการภูมิแพ้กำเริบ แล้วก็แบบ จุกแน่นหน้าอกอะไรอยู่ แต่ก็คือตรวจสุขภาพละเอียดนะคะ มันไม่ได้มีอะไร ร้ายแรงแค่ก่อนหน้านี้น้ำหนักเกินก็ลดลงไปนะคะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไร เดี๋ยว follow up ละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ทั้งทดสอบทางจิตเวชด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะที่แบบเป็นการทดสอบทางจิตเวชแบบละเอียด 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยก็มีผลการตรวจร่างกายแบบละเอียดเมื่อเดือนสิงหา หรือช่วงเดือนสิงหากรกฎาปีที่แล้วอยู่แล้วนะคะ น่าจะสิงหาหรือกรกฎาปลายปี 18 วันที่ 18 อะไรเนี่ยนะคะ อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยว คุณหมอเนี่ยนัดตรวจอีกทีนึง ก็คิดว่าจะไปตรวจช่วงเดือนหน้าเดือนมีนานะคะ ทั้ง2แบบ เพราะว่าจริงๆสำคัญมากในการดูแลรักษาสุขภาพเนี่ย เราจะต้องตรวจนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในต่างประเทศเนี่ยการไปพบจิตแพทย์เป็นเรื่องปกติมากซึ่งจริงแอมเองเนี่ยเคยมีปัญหาแบบเป็นซึมเศร้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะใดๆมาเนี่ยก็จะไปพบจิตแพทย์เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแล้วแต่ว่าคือโอเครักษาหายแล้วก็มาเจอว่าเป็น philophobia คือโรคกลัวความรักดังนั้นถ้าเวลาแบบมีใครมาจีบแล้วจะชอบเขาจริงจังมันจะกลัวมากเหมือนคนกลัวความสูงโรค phobia พวกนี้มันมีอยู่จริงนะคะคุณลองไป search ดูนะคะมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ซึ่งมันก็เป็นที่น่าตกใจมากค่ะที่แบบไปคุยกับคุณหมอจิตแพทย์ซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์แพทย์ที่อายุเยอะมากซึ่งท่านก็ทำงานหนักมากอาจจะไม่ได้มีเวลาอัปเดตความรู้ใดๆนะคะเพราะว่ามันมีโรคใหม่ๆหรืออะไรนะคะอุบัติเกิดขึ้นมากมายนะคะดังนั้นเนี่ยความรู้ทางการแพทย์ใดๆมันจะต้องถูกอัปเดตด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยรักษาแบบเดิม หรือว่าอะไรแบบเดิมไปเพราะมันโลกมันมีนวัตกรรมเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าอะไรที่แบบ เป็นสิ่งเดิมที่ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะที่มันใช่ที่มันจริงอย่างเช่นสิ่งที่ธรรมะสอนเองเนี่ยนะคะมันก็จำเป็นที่จะต้อง มันเป็นความจริงของมันแบบนั้นนะดังนั้นเราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไร ถูกไหมคะอย่างเนี้ยถ้าอย่างแบบว่ามีคนถามนะว่าแบบเรื่องบุญคนมีเงินเยอะก็ทำบุญได้มากสิมันไม่เกี่ยว กับเงินนะคะแล้วจริงๆถ้าวันนี้ถ้าอยากรวย ความรวยความร่ำรวยมันก็เสบียงเป็นเสบียงบุญด้วยและบุญที่สูงสุดที่แอมได้เรียนรู้มาคือปัญญาด้วยและปัญญาระดับสูงที่สุดเกิดจากการภาวนาซึ่งเดิมแอมรู้อยู่แล้วว่าการทำสมาธิขัดเกลาวิปัสสนาเนี่ยค่ะเป็นการปฏิบัติธรรมเอาง่ายๆก็คือจะปฏิบัติธรรมได้ก็ต้องรักษาศีลอย่างน้อยๆศีล5ศีล8ขึ้นไปใช่ไหมคะถ้าไปอยู่ตามศูนย์ปฏิบัติธรรมหรือว่าปฏิบัติธรรมตามวัดเนี่ยก็จะต้องเป็นศีล8ใช่ไหมคะที่เป็นแม่ขาวเนี่ยที่นะคะซึ่งถ้า ศีล5ไม่บริสุทธิ์คือจริงๆอย่างน้อยศีล5เนี่ยสามารถทำให้การปฏิบัติเนี่ยดีได้ละแต่ถ้าศีล8ก็จะแบบยิ่งทำให้บริสุทธิ์ดีขึ้นไปการเกิดสัมมาสมาธิ ก็จะ เกิดส่งผลดีได้ง่ายพอเกิดสัมมาสมาธิแล้วถึงจะเกิดสัมมาสติค่ะคือมันเป็นสมาธิที่เหนือกว่าสมาธิทั่วไปมันเป็นสมาธิระดับสูงนะคะแล้วก็เป็นสติทำให้เกิดสติการเจริญในสติได้ก็คือพัฒนาทำให้มีคือจริงๆมันสิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งสมาธิทั้งสตินั่นแหละดังนั้นเนี่ยเราถึงจะต้องใช้ความเพียรนะคะก็คือจะต้องใช้ บารมี10ลองไปดูนะคะหรือทศบารมีซึ่ง องค์พระมหากษัตริย์หรือว่าเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์หรือว่าคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติเรื่องนี้กันนะคะในการทำทานศีลภาวนาหรือว่าทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ยค่ะแล้วก็เดินตามทางมรรคมีองค์8นะคะซึ่งในมรรคมีองค์8ถ้าฆราวาสอย่างเราอะแค่ศีล5ให้บริสุทธิ์ก็ประเสริฐเลิศแล้วนะคะแล้วก็ ทำสัมมาอาชีพ นะคะไม่เบียดเบียนไม่เอารัดเอาเปรียบเบียดเบียนผู้อื่นไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะไม่ทุจริตคดโกงคอร์รัปชันทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ถ้าอยากรวยนะคะก็ใช้ความทะเยอทะยานทุกคนมีความโลภอยู่ในใจใช่ค่ะมีโลภะอยู่ในใจนะคะแต่ถ้าเรารู้จักตัดรู้จักลดละซึ่งการปฏิบัติธรรมการรักษาศีลการปฏิบัติธรรมการศึกษาธรรมะ นะคะและรวมถึงการอ่านหนังสือปรัชญาอ่านหนังสือ how to อ่านหนังสือที่พัฒนาความคิด positive thinking growth mindset นะคะ ใดๆนะคะพวกเนี้ยจะสอนให้เราอะ คิดแบบว่าคิดแบบอยู่ในหลักของศีลธรรมตรงกับที่ธรรมะสอนอยู่แล้วก็คือ คิดด้วยใช้แบบใช้ความเพียรเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความเพียรนะคะไม่ได้แบบว่าเอ้ยถ้าถึงอะไรที่มันเป็นของเราอะ ถึงจังหวะเวลา ของเราคนเรามันมีจังหวะชีวิตนะคะถ้าใครศึกษาเรียนรู้ถึงเวลาจังหวะชีวิตมันเป็นใช่ของเราแล้วเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย มันก็จะถึงเวลามันก็จะมาเองแต่ถ้าอะไรก็ตามทำความดีอย่าไปท้อใจค่ะ ถ้ามีช่วงที่แบบเป็นวิบากกรรมเข้ามาเป็นกรรมเก่าเราใช้ชีวิตมาข้ามภพข้ามชาติเอาเฉพาะกรรมในชาติเนี้ยที่เราเคยทำโดยที่แบบเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการทำด้วยความไม่รู้ไม่รู้ผิดชอบชั่วดียังไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควรก็คือการเติบโตมันคือการเรียนรู้พัฒนาตัวเองใช่ไหมคะบางทีเราไม่รู้เราทำที่ไม่รู้เราก็จะต้องแบบมันทำไปแล้วอ่ะมันคิดไปแล้วแบบนั้นมโนกรรมเกิดขึ้นแล้วนะแล้วก็วจีกรรมเผลอพูดไปแล้วนะคะแล้วก็ มโนแล้วก็กายกรรมเผลอทำลงไปละ มันก็เป็นกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะคะก็ <laughs> ทำกรรมอันใดไว้ค่ะมันก็พอถึงเวลานะคะ ก็จะต้องได้รับวิบากกรรมนั้นก็ก้มหน้ายอมรับไปนะคะก็อย่างแบบมีธรรมะเป็นที่พึ่งนานแล้วแล้วก็ได้เรียนธรรมะออนไลน์เนี่ยมา12ปีเต็มๆแล้วแล้วก็ ธรรมะ บริสุทธิ์ของท่านอาจารย์โกเอนกานะคะที่มาจากนี่เป็นภาพพระพุทธเจ้านะคะเห็นไหมว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห่มผ้าเหลือง <laughs> อันนี้ไม่แบบว่าไม่ได้ปรามาสหรืออะไรนะคะ ในความเป็นพระหรือว่าชีใดๆแต่ทีเนี้ย ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะบุญใหญ่ที่สุดคือปัญญาเนี่ยต้องเกิดจากการปฏิบัติซึ่งอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่เปลือกภายนอกเสื้อผ้าการโกนผมหรือว่าอะไรใดๆค่ะ อยู่ที่ใจเราล้วนๆเราต้องทำการทำจิตใจเราให้บริสุทธิ์ด้วยการปฏิบัติธรรมก็คือทำทานการทำทานนะคะทำทานเนี่ยมันมีหลายแบบนะคะลองไปค้นดูนะคะก็คือมัน การทำทานมันไม่ใช่แค่ทำเงินทำบุญตักบาตรอันนี้มันเป็นเบสิกเริ่มต้นที่ทำให้เราสลายอัตตาขยายกรอบใจเราแล้วมันก็จะมีทานที่มากไปกว่านั้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยอย่างให้ความรู้เป็นทานให้ธรรมทานนะคะให้อภัยเป็นทานแล้วก็ให้แผ่บุญแผ่เมตตาเป็นทาน นะคะเหมือนกันนะคะเป็นทานที่ดีด้วยนะคะคือวันนี้ถ้าคุณยังไม่ได้เรียนรู้กฎแห่งกรรมหรือยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องภพชาติแล้วก็แบบเรื่องกฎธรรมชาติใดๆแล้วโลกหลังความตายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเนี่ยธรรมะสอนซึ่งธรรมะเนี่ยเป็นความรู้เป็น knowledge นะคะ Dharma is knowledge นะคะแล้วก็สอนเรื่องกฎธรรมชาติ ซึ่งในกฎธรรมชาติเนี่ยจะแบ่งแยกเป็นสัจธรรมอันคือความจริงไงความจริงมันเป็นจริงของมันอย่างเงี้ยไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะที่ทำงานทั้ง universe นี่เลยนะคะก็ จะต้องเป็นสิ่งที่เรียนรู้เพราะว่าถ้าเราทำกรรมใดๆไปแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าไม่รู้เราต้องรับผลแห่งกรรมนั้นแต่ถ้ารู้ทำทั้งที่รู้ก็คือทำโดยยิ่งแบบเจตนาแล้วยิ่งไปทำกรรม กับคนที่มีความดีงามปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากเท่าไหร่ผลกรรมยิ่งคูณหนักหนาเข้าไป อีกเลยค่ะนะคะเพราะว่าแล้วยิ่งเขาแบบไม่ตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบคนดีๆอ่ะดีโดยประเสริฐเลิศล้ำเนี่ยเป็นอรหันต์ใดๆแล้วเนี่ยค่ะท่านจะ ไม่ฟาดฟันตอบโต้แต่ว่าท่านก็ปกป้องตนเองนะเพราะมีปัญญาเพราะว่าถ้าเรารักชีวิตรักกายสังขารใดๆของเราเนี้ยค่ะเราก็จะต้องปกป้องตัวเราเองนะคะถ้าเราปล่อยให้ คนพาลมาอยู่ใกล้ๆแล้วก็มาทำลายเราอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปล่อยให้เขาฆ่าเขาเบียดเบียนเราได้สำเร็จทุกคราไปอันนี้เขาเรียกว่าคนโง่ก็คืออาจจะเป็นคนดีแต่ขาดปัญญาคนฉลาดแต่ขาดปัญญาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถ้าเป็นนักปฏิบัติที่ถูกพัฒนาปัญญามาแล้วเนี่ยทั้งการฟังอ่านเรียนรู้มากนะคะแล้วก็มีการระบบการคิดวิเคราะห์แยกแยะที่ดีผิดชอบชั่วดีผิดถูกแยกแยะคนดีคนชั่วคนเลวอะไรได้นะคะแล้วก็จะมีปัญญาญาณระดับสูงที่เกิดได้จากการปฏิบัติเท่านั้นซึ่งการปฏิบัติทำสมาธิวิปัสสนาใดๆเนี่ยมันจะเริ่มกับศีลห้าบริสุทธิ์ก่อนแล้วก็จะนั่งจะเดินจงกรมหรือว่าจะเป็นสายทำงานได้หมดเลยนะคะคือทำงานไปอ่ะก็สามารถเจริญสติสมาธิได้ถ้าทำด้วยเจตนาที่ดีนะคะก็คือ เป็นงานที่แบบ ช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือโลกใบนี้ช่วยเหลือทำด้วยเจตนาดีๆค่ะและเป็นสัมมาชีพที่งานสิ่งนั้นอ่ะมันเกิดประโยชน์กับคนหมู่มากช่วยเขาพัฒนาความคิดความรู้ทำให้เขามีอนาคตที่ดีทำให้เขาเป็นคนดีทำให้เขามีอยู่มีความเป็นอยู่มีการเป็นกินที่ดีแล้วเขาสามารถช่วยเหลือเขาให้ชีวิตดีขึ้นแล้วเขาไปช่วยเหลือครอบครัวแล้วคนอื่นๆต่อไปได้ดีขึ้นได้สิ่งนี้เป็นบุญขั้นสูงเลยค่ะในการดังนั้นปัญญามันถึงได้เป็นบุญสูงสุดปัญญาเนี่ยจะทำให้การคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาใดๆออกได้แล้วก็สามารถคิดแยกแยะรู้ตัวรู้ดีรู้ชั่วได้ว่าอะไรดีไม่ดีแล้วก็รู้ทันว่านี่ที่ตัวทำอยู่น่ะมันดีหรือชั่วมันก็คือเพราะว่ามันจะถูกขจัดกิเลสชนิดโมหะออกไปโมหะก็คือความหลงผิด นะคะเพราะว่าคนหลายๆคนทำผิดทำชั่วแล้วคิดเข้าข้างตัวเองเพราะโมหะมันเยอะมากพอโมหะมันเยอะความหลงผิดมันเยอะมันก็จะไปสั่งสมโทสะแล้วก็โลภะ ได้มากตามไปด้วยและสิ่งที่ทำให้ทำร้ายคนอื่นได้ก็คือโทสะมันสูง อย่างพวกไฟอิจฉาพออิจฉาบ่อยๆมากๆยังไม่ตัดกรรมด้วยการตัดใจถ้าไปเห็นใครแล้วเกิดความไม่ชอบแล้ว มันเกิดเปรียบเทียบมันอิจฉาเขามากๆเนี่ยมันต้องเลิกส่องเลิกดูนะแต่ทีเนี้ยไม่เลิกส่องไม่เลิกดูแล้วไม่อยู่ห่าง ไปสร้างกรรมเพิ่มไปยั่วยุให้อาหารกิเลสตัวเองวันหนึ่งมันเกิดเป็นความริษยา คืออิจฉาเนี่ยพอสะสมมากๆกิเลสชนิดโทสะเนี่ยค่ะมันก็จะกลายเป็นความริษยาพอริษยานี่เป็นไฟรุ่มร้อนมากละความอิจฉาเนี่ยไม่ได้ทำร้ายใครแต่ทำร้ายผู้ที่มีมันเองแล้วก็จริงๆเนี่ยมันเป็นความรู้สึกขาดแคลน ไม่ได้ส่งผลให้เจริญรุ่งเรืองเลยนะคะเพราะว่าหลายๆคนนะคะที่ เขาพัฒนาตัวเองแล้วสามารถขึ้นไปเป็นคนสำเร็จระดับสูงที่แอมเรียนรู้มาเนี่ย เขาไม่มีความอิจฉากัน เขาไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครเวลาเขาเห็นใครได้ดีเขาเจอตัวเห็นคู่แข่งเขา เรียนรู้ค่ะเขาศึกษาเขาเรียนรู้คู่แข่งเขาแล้วก็ ชื่นชมเอ้ยมันเก่งเว้ยอะไรเงี้ยแต่แล้วก็เอามาพัฒนา ระบบธุรกิจแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเขาไม่หยุดการเรียนรู้ไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะคนพวกนี้มี growth mindset สูงมากแล้วก็มี growth สูงมากด้วยคือที่เขาทำไม่ใช่ว่าเขาแบบไม่รู้จักพออะไรแต่ว่า เขาทำงานที่มีคุณค่าเขาว่ายังอายุเท่าไหร่เขายังมีคุณค่าอยู่และจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราในอนาคตถ้าเป็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะก็เรียนรู้แล้วก็ดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องเนี่ย สามารถถ้าอย่างประเทศไทยนะคะมีงานวิจัยในประเทศไทยสามารถมีอายุยืนยาวได้ถึง150ปี แต่จริงๆนะถ้าไปอยู่ในป่าลึกๆหรือเกาะลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันเนี้ยก็สามารถอายุยืนยาวได้มากกว่านั้นนะคะและในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีสงครามหรือภัยพิบัติอะไรใดๆเพราะด้วยวิกฤตโลกร้อนด้วยแล้วก็ภัยสงครามด้วยเนี่ย มันก็จะมีการล้างบางคนตายก็ตายไปแต่ถ้าคนที่มียังอยู่ได้อะจะมีอายุยืนยาวขึ้นถ้าเป็นคนดีนะถ้าเป็นคนไม่ดีมันก็จะอมโลก เยอะแยะมากมายแหละ เพราะว่ามันเป็นวิบากกรรมนะคะการที่ มีอายุยืนยาวแล้วมีโรคเยอะๆต้องทนทุกข์ปริมาณนานๆอันนี้เป็นกรรม นะคะ ที่ทำไว้เขาก็ไม่ได้ให้ตายง่ายๆแต่ว่าที่อยู่เนี่ยเจ็บปวดทุกข์ทรมานแล้วนะตายไปยิ่งกว่านั้นนะคะแล้วถ้าใครแบบไปตัดช่องน้อยแต่พอตัวฆ่าตัวตายไม่ว่าคุณจะอ้างป่วยอะไรใดๆกรรมหนักมากเพราะว่าร่างกายสังขารเนี่ยมีบุญคุณกับเราสูงที่สุดเราจะต้องดูแลร่างกายเนี่ยให้ดีเขาให้เรามาเนี่ยใช้ทุกอย่างเลยถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นแบบสุขสำราญสุขสำเร็จนะคะมาให้เรามาทำความดีพัฒนาทำทานศีลภาวนา ทำพัฒนาบารมี10ได้เนี่ย ได้เฉพาะชาติที่เกิดเป็นมนุษย์เท่านั้นซึ่งมันจะต้องใช้ บุญทานสูงสุดใดๆเนี่ยนะคะ ไม่ได้ใช้เงินมาก แต่โอเคคุณต้องให้ความสำคัญให้เวลาและใช้ลมหายใจและใช้ร่างกายและก็ใช้ใจของเรานี้ในการทำความดีนี้ที่สูงสุดนะคะ การปฏิบัติธรรมบุญสูงมากถ้าทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ไม่ได้ทำแค่ส่งไปนะถ้าไปแล้วตั้งใจแล้วตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสวดมนต์ก็ตั้งโน้มแผ่เมตตาทำสมาธิวิปัสสนาเดินจงกรมทำงานช่วยงานกิจวัดทำงานช่วยงานศูนย์ปฏิบัติธรรมทำงานจิตอาสาด้วยใจ ที่ขยายใจให้กว้างแล้วเป็นการรับใช้ผู้อื่นเพื่อสลายอัตตาของตัวเองนะคะ มันยิ่งให้ยิ่งได้นะคะแล้วมันต้องให้ไม่ใช่แค่สร้างภาพให้ด้วยเจตนาบริสุทธิ์และต้องให้ด้วยปัญญาด้วยไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยให้ไปแล้วแบบไปให้เขาเป็นขอทานแล้วให้เขา กลายไปเติมความโลภแล้วให้เขามาหลอก เนี่ยมาหลอกอยากจะได้เงินอยากจะได้ผลประโยชน์จากเราโดยที่เขาไม่พัฒนาปัญญาและความดีของตัวเขาเองนะคะดังนั้นอันเนี้ยก็ฝากไว้อันนี้เป็นสิ่งที่แอบได้เรียนรู้และตกผลึกนะคะจากช่วงเวลา เยอะมากในการปีที่แล้วนะคะที่ สุดมากจริงๆนะคะแล้วก็ในปีนี้ที่ผ่านมาอีกนะคะนี้ช่วงอาจจะอยู่ในวัดน้อยลงแล้วก็ไปไปมาๆนะคะก็ตามแล้วก็มา ช่วยงานของแบบเนี่ยค่ะเป็นท่านอาจารย์ที่แบบ มาออกมาจากที่อยู่เกี่ยวข้องกับพระบรมมหาราชวังใดๆเนี่ยค่ะเพราะว่า เราก็คงมีบุญสัมพันธ์เพราะแอมก็นับถือ รักและเคารพในนับถือพระพุทธเจ้าเราชอบศึกษาและปฏิบัติธรรมะอยู่แล้วรักบอกเลยเลิฟนะก็แต่คืออาจจะไม่ได้อยู่ในคราบของนักบวช แม่ชีหรืออะไรอย่างนี้แต่ก็คือ บวชใจมานานละแล้วก็ทำต่อไปแล้วก็ ทางโลกและทางธรรมนะคะแล้วก็ มันก็เป็นคนที่แบบมีความจงรักภักดีนะคะนับถือพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์โดยเฉพาะพ่อหลวงรัชกาลที่9เป็นต้นแบบ ในการดำเนินชีวิตจริงๆนะคะแล้วก็ รักและก็ศรัทธา ถ้าแบบมหาเศรษฐีใจบุญเมืองไทยก็ถ้ามีกรมกรมดิษฐ์ละอันดับหนึ่งเนาะแล้วก็ถ้าแบบระดับโลกจริงๆก็มีหลายคนแต่ว่าถ้าเป็นแม่รวยมันก็ต้องเป็นโอปราห์วินฟรีเนาะที่จะแบบ เขาทำให้เด็กๆทั่วโลกที่ยากจนได้มีโอกาสแล้วก็ส่งเสริมให้รักการอ่านหนังสือ พัฒนาปัญญานั่นแหละค่ะ นะคะแล้วก็ให้โอกาส คน นะคะได้มีอนาคตที่ดีมีงาน ที่ดีแล้วก็มีปัญญาที่ดีอะไรเงี้ยค่ะให้เป็นคนดีแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นต่อๆไป นะคะนี่ก็อยากจะฝากไว้นะคะ วันนี้ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีเงิน แล้วเลยทำบุญไม่ได้มันเป็นข้ออ้างบุญที่ใหญ่สุดทำด้วยใจของคุณค่ะวันนี้คุณลองหันมารักษาศีล5เนาะแล้วก็สวดมนต์วันนี้เป็นวันพระใหญ่เป็นเรื่องงานมันยามดีค่ะ คุณจะกินถ้าสะดวกจะงดเนื้อสัตว์ก็ได้แต่ถ้าไม่ได้สะดวกอะไรก็ทานปกติไม่ได้ผิดอะไรถ้าไม่ได้ไปทุบไปฆ่าเขาเองกับมือนะ แล้วก็แบบว่า ลองสวดมนต์รักษาศีล5นะคะแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิทำภาวนาเดินจงกรมทำงานทำความสะอาดบ้านไปก็ภาวนาไปแล้วแต่เลยคุณจะภาวนาแบบไหนก็คือแต่คือให้มีสมาธิสติอยู่กับงานอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะมันจะเป็นการขัดเกลาจิตใจขัดเกลากิเลสทำให้เรารู้เท่าทันตัวเองว่าเรากำลังนึกคิดอะไรอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงแล้วก็ตอบโต้ยังไงนะคะแล้วก็ ในกระบวนการแบบนี้เดี๋ยวมันจะขจัดกิเลสออกจากใจของเราได้เองแล้วก็หมั่นฟังธรรมะหมั่นคบคนดีคุยกับคนดีๆรับสื่อที่ดีค่ะอ่านหนังสือที่ดีนะคะแล้วก็ฟังอะไรดีๆนะอย่างแอมก็ยังคงอ่านฟังธรรมะแล้วก็ยังคงฟังบทสวดมนต์ทุกวันแล้วก็เพิ่มเติมมาก็เป็นการแผ่เมตตาส่วนแผ่บุญแผ่มานานแล้วก็ยังแผ่ต่อไปนะคะเพิ่มบทแผ่เมตตาเข้ามามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ศึกษา ด้านเนี่ยการแพทย์ใหม่ๆ <laughs> ด้านการรักษาตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังคง on track นะแล้วก็ที่สนใจตอนนี้ก็สนใจในเรื่องของ Smart City ด้วยนะคะเพราะจริงก็ถ้าทำธุรกิจใช่ไหม